นะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารที่ง่ายที่สุด <laughs> ยิ้มจะให้ดู เป็นถั่วที่ยิ้มทำแกงถั่วแล้วก็เอาไปแช่ช่องแข็งไว้ นะเคล็ดลับการที่ว่าคนที่ทำงานไม่มีเวลาแกงถั่วเนาะยิ้มก็จะใช้แบบนี้นะคะ แกงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ จะกินก็เอามาอุ่นเนาะ โอเค มาอัปเดตกันแค่นี้นะคะ เนาะเครื่องปรุงแกงถั่วแกงดานนะ ยิ้มก็ทำให้ดูแล้วนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะ ใครอยากรู้ก็ไปตามดูนะคะ แล้วก็ลองทำกินดูน้อยๆก่อนนะคะ กินแล้วดีต่อร่างกายจริงไหม กินแล้วสวยจริงไหม กินแล้วผิวพรรณดีจริงไหม กินแล้วนอนหลับดีจริงไหมนะคะ เอาไปทำกินดูนะคะ พอ ทำไปสักเดือน2เดือนนะคะ จะรู้ผลเลย แค่ครั้งแรกก็รู้ผลเลยนะคะ ก็ร่างกายของเราเขาจะชอบ เครื่องเทศ แล้วก็เป็นอาหาร จากธรรมชาติเนาะ เนี่ยขนาด <laughs> พูดอย่างนี้น้ำลายเต็มละ น้ำลายเต็มปากแล้วเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวยิ้มยิ้มมาอัปเดตคลิปต่อไปเนาะเพื่อนๆนะ ก็เอาไปอุ่นแล้วก็กินกับข้าวง่ายๆ เดี๋ยวยิ้มจะตำโคราบี้ด้วยนะคะ ก็จะได้มีเวลาเตรียมโคราบี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ